ในโลกของฟุตบอลมีเรื่องราวของสโมสรมากมายที่ถูกจารึกไว้ แต่มีไม่กี่เรื่องที่จะเต็มไปด้วยความขัดแย้งทางอารมณ์ ทั้งความรุ่งโรจน์สูงสุดและความล้มเหลวที่แสนสาหัส เรื่องราวของสโมสรจากเมืองท่าเล็กๆในแคว้นกาลิเชีย ที่ครั้งหนึ่งเคยหาญกล้าท้าทายมหาอำนาจลูกหนังของสเปนและยุโรป นี่คือเรื่องราวของ Real Club Deportivo de la Coruña หรือที่รู้จักกันในนาม Super Depor ตำนานแห่งความรุ่งโรจน์ โศกนาฏกรรม และการต่อสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ ขอต้อนรับเข้าสู่ Club Flashback Deportivo La Coruña เรื่องราวของเดปอร์ติโวนั้นเริ่มอย่างแตกต่างในขณะที่ฟุตบอลถูกนำเข้ามาเล่นในสเปนโดยชาวอังกฤษ แต่ที่เมืองคอรุนยา กีฬานี้ถูกจุดประกายขึ้นโดยคนท้องถิ่นอันมีนามว่าโคเซ่มาเรียอาวาโร ชายหนุ่มที่กลับมาจากการศึกษาในประเทศอังกฤษในปี หนึ่งเก้าศูนย์หก สโมสรได้กำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการและได้รับพระบรมราชานุญาตให้ใช้คำว่าเรอัลในปีต่อมา พวกเขาไต่เต้าขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง และได้สร้างสนาม Riazor อันเป็นเอกลักษณ์ขึ้นริมชายหาดแอตแลนติก ทศวรรษทองครั้งแรกของสโมสรเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่แปด ถึง หนึ่งเก้าห้าเจ็ด พวกเขาเคยเกือบคว้าแชมป์ลีกได้ในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ด้วยทีมที่นำโดยแนวรุกฉายาว่าออเคสตากานาโรและตำนานอย่างควนอาคุนยาและหลุยส์ซัวเรส มันคือสัญญาแรกที่บ่งบอกว่าสโมสรจากแคว้นเล็กๆแห่งนี้สามารถท้าทายยักษ์ใหญ่ได้ แต่แล้วยุคทองก็สิ้นสุดลง เดปอร์ติโวกลายเป็นทีมลิฟต์ที่เลื่อนชั้นและตกชั้นสลับกันไปมาอย่างน่าใจหาย ก่อนจะเข้าสู่ยุคมืดที่ต้องลงไปเล่นในลีกระดับสามของประเทศ ช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนี้เองที่หล่อหลอมสายใยอันแข็งแกร่งระหว่างสโมสรและแฟนบอล ความภักดีที่เกิดจากความล้มเหลวได้กลายเป็นรากฐานสำคัญสำหรับความรุ่งโรจน์ครั้งประวัติศาสตร์ที่กำลังจะมาถึง ปี หนึ่งเก้าแปดแปด ท่ามกลางหนี้สินและความตกต่ำ สโมสรได้ประธานคนใหม่ชื่อออกุสโต เซซ่า เลนโดโร เขาประกาศกร้าวในวันที่รับตำแหน่งว่าบาซ่ามาดริดเรามาแล้ว ซึ่งเป็นคำพูดที่ถูกหัวเราะเยาะในตอนนั้น เลนโดโรพาทีมเลื่อนชั้นกลับสู่ลาลิก้าในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เขาได้สร้างแรงสั่นสะเทือนด้วยการทุ่มเงินมหาศาลในยุคนั้น เพื่อคว้าสองดาวเตะบราซิเลียน เบเบโต และเมาโรซินวา ภายใต้การคุมทีมของกุนซือจอมเก่าอย่างอาร์เซนิโอ อิเกเซียส หรือพ่อมดแห่งอาร์เตโช ทีมที่มีเกมรับแข็งแกร่งและเกมรุกที่เฉียบคมก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ฉายาซูเปอร์เดปอร์ได้อุบัติขึ้นแล้ว ฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง หนึ่งเก้าเก้าสี่ ซูเปอร์เดปอร์เดินทางมาถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาล พวกเขาต้องการชัยชนะเหนือบาเลนเซีย เพื่อคว้าแชมป์ลาลีกาครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยมีดรีมทีมของบาร์เซโลนาไล่ตามมาติดๆ เกมดำเนินมาถึงนาทีที่ แปดสิบเก้า สกอร์ยังคง ศูนย์ศูนย์ และแล้วปาฏิหาริย์ก็ดูเหมือนจะเกิดขึ้น เดปอร์ติโวได้ลูกจุดโทษ แต่โดนาโตมือสังหารจุดโทษประจำทีมถูกเปลี่ยนตัวออกไปแล้ว และเบเบโตดาวยิงสูงสุดปฏิเสธที่จะรับหน้าที่นี้ ความกดดันมหาศาลจึงตกอยู่ที่ปราการหลังชาวเซอร์เบีย มิโลสลาฟ ยูคิช และแล้วความฝันก็สลายไปในพริบตา ลูกยิงของเขาถูกเซฟไปได้ บาร์เซโลนาคว้าแชมป์ไปด้วยผลต่างประตูได้เสีย มันคือความผิดหวังที่แสนสาหัสที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอลสเปน ความพ่ายแพ้ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งในตำนานของพวกเขา หลายทีมอาจจะพังทลายจากความผิดหวังเช่นนั้น แต่มันไม่ใช่กับเดปอร์ติโว ปีต่อมา พวกเขาใช้ความเจ็บปวดเป็นแรงผลักดัน และคว้าแชมป์โกปาเดเลได้สำเร็จด้วยการเอาชนะบาเลนเซียคู่ปรับในคืนแห่งโศกนาฏกรรมนั่นเอง มันคือการไถ่บาปและถ้วยรางวัลใหญ่ใบแรกในประวัติศาสตร์สโมสร และแล้ววันแห่งประวัติศาสตร์ก็มาถึงในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึง สองพัน ภายใต้การคุมทีมของคาเบียร์ อิรูเลตาและการเข้ามาของดาวยิงชาวดัชอย่างรอย มาคาย เดปอร์ติโวกลับมาท้าชิงบัลลังก์อีกครั้ง สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพัน ที่สนาม Riazor ไม่มีน้ำตาแห่งความผิดหวังต่อไป เดปอร์ติโว ลาคอรุนญาเอาชนะเอสปันยอล สองศูนย์ จากประตูของโดนาโตและรอย มาคาย คว้าแชมป์ลาลีกาได้สำเร็จเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ อาคอรุนญากลายเป็นเมืองที่เล็กที่สุดที่เคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของสเปน ความสำเร็จของพวกเขาไม่ได้หยุดแค่ในประเทศ เดปอร์ติโวกลายเป็น Giant Killing ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและสร้างชื่อในฐานะผู้พิฆาตยักษ์ ในวันที่ หก มีนาปี สองพันสอง เรอัลมาดริดวางแผนจะฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีสโมสรอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการคว้าแชมป์โกปาเดเลในบ้านตัวเอง แต่คู่ชิงของเขาคือเดปอร์ติโว ลาคอรุนญา และในค่ำคืนนั้นเดปอร์ติโวได้ทำลายงานเลี้ยงของราชันชุดขาว บุกไปเอาชนะ สองประตูต่อหนึ่ง คว้าแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลเจ้าถิ่น ชัยชนะครั้งนี้ถูกขนานนามว่าเอล Centenariazo สองปีต่อมาพวกเขาสร้างสิ่งที่เหลือเชื่อยิ่งกว่าเดิม ในรอบก่อนรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เดปอร์ติโวบุกไปพ่ายแชมป์เก่า เอซีมิลาน สี่ประตูต่อหนึ่ง ในนัดแรก ไม่มีใครคิดว่าพวกเขาจะกลับมาได้ แต่ที่ Riazor ปาฏิหาริย์ได้กำเนิดขึ้นจริง เดปอร์ติโวไล่ยิงประตูอย่างบ้าคลั่ง วอเตอร์ปันเดียนี ฮวนคาร์ลอส ปาเรลอน อัลเบิร์ต ลูเก้ และปิดท้ายด้วยตำนานของสโมสรอย่างฟราน กอนซาเลส พวกเขาถล่มมิลาน สี่ศูนย์ พลิกนรกเข้ารอบด้วยสกอร์รวม ห้าประตูต่อสี่ มันคือหนึ่งในการคัมแบ็กที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ความทะเยอทะยานที่นำมาซึ่งความสำเร็จก็เป็นดาบสองคมที่นำไปสู่การล่มสลายเช่นกัน โมเดลทางการเงินที่มีความเสี่ยงสูงของเลนเดโล ซึ่งพึ่งพารายได้จากแชมเปี้ยนลีกเป็นหลัก ได้พังทลายลงเมื่อทีมไม่สามารถผ่านเข้าไปเล่นในรายการนี้ได้อีก หนี้สินที่แท้จริงของสโมสรสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านยูโร เรื่องราวของเดปอร์ติโวกลายเป็นกรณีศึกษาคลาสสิก ของการไล่ตามความฝันจนเกินตัวและต้องพบกับหายนะทางการเงิน หลังจากนั้นสโมสรตกต่ำอย่างรวดเร็วจากลาลิก้าสู่เซกุนดาและลงไปถึงลีกระดับสาม แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือจิตวิญญาณของแฟนบอลที่ไม่เคยจางหาย ในขณะที่เล่นอยู่ในลีกระดับสาม เดปอร์ติโวมีแฟนบอลซื้อตั๋วปีมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คน ยอดผู้ชมในสนามเขาสูงกว่าทีมในลีกสูงสุดหลายทีม นี่คือความภักดีที่หาได้ยากยิ่ง และนี่คือมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ยังคงอยู่ เรื่องราวของเดปอร์ติโว ลาคอรุนญาไม่ใช่เรื่องราวของชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ แต่มันคือมหากาพย์ของวีรบุรุษผู้โศกเศร้า คือจิตวิญญาณแห่งการท้าทาย คือบทเรียนราคาแพงของฟุตบอลสมัยใหม่ และที่สำคัญที่สุดคือสายใยที่ไม่มีวันขาดระหว่างสโมสรและผู้คนที่รักพวกเขา พวกเขาเคยโบยบินสู่สรวงสวรรค์ ล้มยักษ์ ชิมรสชาติแห่งความสำเร็จ และดิ่งลงสู่จุดที่ลึกที่สุด แต่จิตวิญญาณของพวกเขายังคงอยู่ นี่คือตำนานที่โลกจะไม่มีวันลืม Super Depor Deportivo ลา คอรุนญ่า False Nine Club Flashback ขอบคุณครับ